สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่อยู่กันที่โชว์รูมมหาจักรสำนักงานใหญ่สุขุมวิทสามนานาเหนือค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าบริษัทมหาจักรนะคะเป็นผู้นำนะคะทางด้านโซลูชันนะคะและผลิตภัณฑ์ระดับมืออาชีพนะคะ และในวันนี้นะคะที่สำคัญเลยค่ะเชอรี่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาแนะนำนะคะสินค้าและบริการเกี่ยวกับระบบภาพ ที่เป็นอีกหนึ่งบริการของทางบริษัทมหาจักรค่ะ และในวันนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบภาพค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเชอรี่อยู่กับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเซียม
สวัสดีครับคุณเชอรี่ครับ สวัสดีครับผมไพฑูรย์ทรัพย์สมานวงศ์นะครับ
เอาละค่ะ อยากจะให้คุณเซียมนะคะ ช่วยอธิบายเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงนะคะว่าระบบภาพหรือจอภาพอย่างที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันมีอย่างไรบ้าง
ระบบภาพที่วันนี้เราจะนำมาเรียนเสนอทุกท่านก็คือเป็นระบบจอ LED Screen ซึ่งจอ LED Screen มีความแตกต่างกับ ที วี Wall อื่นๆทั่วไป เนื่องจากว่ามันสามารถเรียงต่อให้เป็นภาพขนาดใหญ่ Unlimit ก็คือไม่มีรอยต่อเลยนะฮะ อย่างตัวอย่างในโชว์รูมนี้เราจะเห็นจอ LED Screen เป็นลักษณะของจอ Indoor
จออย่างที่เห็นเนี่ยเชอสังเกตเห็นได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เราสามารถดีไซน์ customize เองได้ด้วยนะคะ ตามแต่ละสถานที่นั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นอกจาก indoor แล้วเรายังมีจอ outdoor ด้วยนะฮะ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ครับ เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ด้านนี้ครับ นี่แหละฮะ คือจอ outdoor LED ซึ่งจอตัวนี้เป็น pitch สี่จุดแปด ซึ่งมีความละเอียดเพียงพอสำหรับการมองระยะไกลนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ความสูงของจอ หกเมตรห้าสิบ ความกว้าง สาม เมตร จอตัวนี้มีคุณสมบัติเรื่องของกันน้ำกันฝน เนื่องจากว่ามันอยู่ outdoor จอรุ่นนี้เนี่ยฮะ มันมีความบางและเบาของตัวตู้
ค่ะ
เวลาที่เราติดตั้งเรียบร้อยเนี่ย มันยังแข็งแรงทนทานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่
ค่ะ
service ทั้งด้านหน้าหรือด้านหลัง ตัวเจ้าหน้าที่ที่ service สามารถปีนขึ้นไปบนตัวจอด้านหลังได้เลย เพราะนั้นเป็นจอ outdoor ที่มีคุณภาพที่ดีทีเดียว
และนอกเหนือจากนี้นะคะ อีกหนึ่งจอที่คุณเซียมบอกเชอ
ใช่ครับ ด้านนู้นครับ จะมีจออีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่าจอ transparent LED Screen
อ่า
จอลักษณะนี้มีลักษณะพิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ
นี่แหละครับที่ผมพูดถึงก็คือเป็นจอ transparent LED Screen จอลักษณะนี้เราจะเห็นว่าแตกต่างกับจอ LED ทั่วไป โดยที่เราสามารถมองทะลุเข้าไปด้านในได้ ซึ่งจอลักษณะนี้เนี่ยเราจะติดไว้ด้านหลังกระจกที่เป็นประเภท Windows Display ของอาคารหรือร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ทำให้ดึงดูดความสนใจด้วยภาพที่เป็นกราฟิก แล้วก็ทำให้มันลอยขึ้นมาได้
อ่
นะฮะ
คนที่อยู่ด้านในนะคะ สามารถมองทะลุออกมานี่รู้สึกโปร่งสบายได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ จอที่เห็นนะฮะ เป็นจอแบรนด์ Nexnovo ซึ่งโรงงานนี้เขาจะผลิตและพัฒนาจอ Transparent โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญกับจอลักษณะนี้เป็นอย่างมากนะครับ นอกจากไซส์นี้เรายังมีไซส์อื่นอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปดูจอไซส์อีกไซส์หนึ่งของ Transparent LED Screen นะครับ
ได้เลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ คุณเชอรี่ครับ นี่แหละครับ คือจอ Transparent LED Screen ที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะโปสเตอร์นะครับ
อ่าค่ะ ค่ะคุณเซียมคะเชอขออนุญาตถามนิดนึงนะคะ ระบบบริการหลังการขายของเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับเรื่อง service หลังการขายบริการเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญทางด้านการติดตั้งจอ LED Screen หรือว่าหลังจากการติดตั้งแล้วก็จะมีทีมช่างคอยให้บริการหลังการขาย เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องนี้ได้สำหรับจอ LED Screen ที่ติดตั้งโดยมหาจักรนะครับ
เอาละค่ะคุณเซียมค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูจออีกรูปแบบหนึ่งทางด้านบนของอาคารเลยดีกว่าค่ะ
ด้านบน ครับได้ครับเชิญเลยครับ
ไปเลยค่ะ ว้าว
คุณเชอรี่ครับนี่แหละครับก็คือไฮไลท์ของจอ
ค่ะ
LED ที่จะนำเสนอทุกท่านให้ทราบนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นจอ LED ของแบรนด์ Create LED นะครับ
ค่ะ
จุดโดดเด่นของจอชุดนี้ก็คือความละเอียดครับ จอชุดนี้มีความละเอียดสูงมาก เนื่องจากว่ามันใช้เม็ด LED ที่มีระยะห่างที่เราเรียกว่า pitch สองจุดหก มิลลิเมตร เนี่ยฮะผมเอาตัวอย่างให้คุณเชอรี่ลองดูนะครับ
อืม ละเอียดมากค่ะ
เราจะเห็นระยะห่างของจอดีที่ละเอียดมากทำให้จอความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค ที่แนวนอนนะครับ เพราะจอมีความกว้าง สิบจุดสองสี่ พิกเซลที่ได้รับคือ สามพันแปดร้อยสามสิบห้า พิกเซล ซึ่งได้ resolution ของ โฟร์ เค เลย เราสามารถเล่นไฟล์ content ที่เป็น สาม มิติ ซึ่งทำให้ภาพที่ออกมามีความสวยงามมาก
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือตัวแผงโมดูลของจอ
ค่ะ
LED เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาออกแบบมาเป็นลักษณะ modular design เลย ก็คือไม่มีสายให้ระยงระยางเกะกะ เราสามารถติดตั้งโดยเป็นแม่เหล็กนะฮะ แล้วก็เป็นสล็อตสามารถติดตั้งเข้าไปได้ได้ง่าย แล้วก็ service ได้ง่ายด้วยนะครับ
ค่ะ และเชอแอบเห็นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถปรับแต่ง Layout ตัวจอภาพด้านหลังนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ มีเป็นไฟล์แบบ Presentation ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราเห็นภาพไฟล์วิดีโอเนี่ยเต็มจอ แต่ระบบที่เราโปรแกรมเอาไว้สามารถแบ่งจอให้เป็นหลายๆ window ได้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆ คือเราสามารถทำจอให้เป็นภาพซ้ายขวา present พร้อมกันได้ เรียกว่าเป็นแบบ side by side นะฮะ
ค่ะ
แม้กระทั่ง side by side เนี่ยเรายังได้ resolution ถึง ทู เค เลย
อืม
ซึ่งเป็นความละเอียดระดับในโรงภาพยนตร์เลย
เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ และนอกเหนือจากจอด้านหลังนี้แล้วนะคะ เรายังมีอีกจอหนึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะเรียกได้ว่าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะ
ครับ ครับ เชิญเลยครับ ด้านนี้ครับ
เชิญเลยค่ะ
เนี่ยครับเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือเป็นจอ LED Screen ที่เราเรียกว่า Air Magic Box ตัวนี้เป็นลักษณะของทรงลูกเต๋านะครับ เราสามารถเอามาเรียงเป็นรูปทรงต่างๆ ได้ ใช้สำหรับจัดในงานอีเวนต์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับงานแต่ละประเภท เช่น อย่างรูปร่างที่เราเรียงต่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นลักษณะของเคาน์เตอร์แล้วเราก็ใส่ไฟล์วิดีโอที่เป็นลักษณะของแบบเตาผิงขึ้นมา
ค่ะ อ่า
เราใช้ไฟล์วิดีโอสามมิติเพื่อให้ความสวยงามแล้วก็ดึงดูดสายตาของคนที่เข้ามาในในงาน เดี๋ยวผมจะให้คุณเชอรี่ลองดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะเรียงเป็นรูปของเสา
ค่ะ
เราเรียงจออีกรูปแบบหนึ่ง แล้วเราก็ใส่ภาพวิดีโอที่เป็นปลาใต้ท้องทะเลทำให้มันเหมือนเป็นตู้ปลา
ค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
และนี่คือภาพผลงานที่ทางลูกค้าทุกท่านไว้ใจให้บริษัทมหาจักรดูแลนะคะ ซึ่งมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบตามความต้องการและแต่ละสถานที่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางใดบ้างคะคุณเซียม
ติดต่อได้ง่ายๆเลยนะฮะ โทรติดต่อที่ทีมฝ่ายขายของ
ค่ะ
Visual นะครับ หรือว่าโทรติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ
ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเชอรี่แล้วก็คุณเซียมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ